ต้นใหญ่มากๆทุกคนครับน้องแสงเดือนมาถึงแล้วทุกคนนะ นี่ เดินเดินทางยากไหมลำบากไหม
ลำบากอยู่เพราะว่าน้ำขึ้นสูงมาก
เออน้ำขึ้นสูงแล้วก็แรงด้วยตอนนี้ต้องระวังให้ดี
ก็คือมาก่อนหน้านี้น้ำยังไม่ขึ้นสูงขนาดนี้เลยนะ
พี่ทุกคน น้องเดือนมาเช้านิดนึงเมื่อกี้พี่รอไม่ไหวก็เลยเอากำไลกับ สร้อยไปถวายก่อนจะไหมนะจานตรงท่อนไม้ท่านก่อนนะทุกคนนะไปถวายท่านนะ
ใช่ไหมเนี่ย
พี่ ผมจะบอกว่าตรงนี้เป็นคนละต้นกับที่ท่านอยู่นะ เป็นคน โอ้น่ากินมากเลยต้องส่งอะไรกัน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมอยู่กับผมแฝดใหญ่นะพี่นะซึ่งตอนนี้ผมกลับมาที่นี่ครับผมจุดที่ผมเคยเจอแม่นางตะเคียนนะแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้กลับมาตัวเปล่าครับผมผมมีของที่ผมได้บอกกับคลิปที่แล้วว่า แม่นางตะเคียนชอบพวกอยากได้พวกเป็นสร้อยคอกำไลนะ ไม่ระบุว่าเป็นเงินทองหรือว่าเป็นอะไรสักสักสิ้นนะไม่เกี่ยวนะเขาบอกว่าให้เป็นพวกสร้อยเงิน หรือจะเป็นสร้อยอะไรก็ได้ที่ที่เรา ต้องการจะ ให้เขาซึ่ง ตอนนี้ผมเองก็อยู่บริเวณทางเข้าลงไปบริเวณน้ำตกที่มี แม่ตะเคียน อยู่จุดนั้นทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นไงบ้างเพราะว่า เมื่อคืน ฝนตกหนักมากๆทุกคน เมื่อคืนฝนตกหนักแบบสุดๆนะทุกคนนะแล้วก็คิดว่าน้ำขึ้นเยอะดูเลยไม่รู้ว่าจะสูงแค่ไหนยังไง เดี๋ยวจะให้ดูของที่ผมเอามานะว่าเป็นยังไงบ้าง ผมมีเอามากำไลกับเป็นสร้อยนะทุกคนนะผมไปหาซื้อมาพี่ แล้วก็ ราคาก็ ไม่แรงมากกลางๆนะทุกคนนะ ก็เท่าที่ผมไหวพี่ ทุกคนจำนี้ได้ไหมครับผม นี่เป็นสร้อยที่ผมซื้อมาจาก อ่าเขาเรียกว่า ผมไปซื้อต่อมากับคนที่ทำพวกนี้โดยตรงนะ เป็นสร้อยเงินแท้นะครับผม แล้วก็นี่เป็นกำไล ข้อมือ เป็นเงินแท้เช่นกันนะพี่นะนี่ กำไลข้อมือก็เป็นเงินแท้เช่นกันนะพี่นะนี่ ผมจะนำไปให้ แม่ตะเคียนแล้วก็ นี่คือจะให้พี่พี เอฟ ซี คนที่ อ่าโอนเงินมาให้ผมนะให้เห็นว่าผมเอาเงินของท่าน ไปซื้อสร้อยกับกำไลนะ ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้านะท่านไม่ต้องการนะทุกคนนะ ไม่ซื้อผ้า นี่ก็ตีไปก็ สามหลักก็เอาตรงก็หนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งแบงค์หนึ่งใบเทาก็เกือบหมดนะทุกคนนะ หนึ่งใบเทาเกือบหมดนะผมซื้อตรงนี้ไป พี่ๆนะวันนี้ตั้งใจมาหาท่านแล้วก็ ระหว่างผมเดินทางมาน้องสังเดือนก็ได้โทรมาถามว่าอยู่ไหนนะ น้องบอกจะพาให้พาเข้าป่าหน่อยผมก็บอกวันนี้ผมมาหาแม่ตะเคียน น้องเลยบอกดีเลยจะได้เข้ามาหาผมเลยบอกพิกัดน้องไปแต่น้องมาตามเข้ามาไม่รู้จะมาถึงตอนไหน ผมไปรอข้างล่างก่อนแล้วกันนะทุกคนนะไปดูว่าน้ำมันเยอะแค่ไหนทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะครับผมขอให้ทุกคนได้โชคลาภทุกคนนะไป คนดูเส้นทางที่น้ำเมื่อคืนฝนตกหนักนะ น้ำพัดพวกเศษดินเศษหินมาเยอะมากๆพี่ คือแบบตอนนี้เสียงน้ำชัดเจนเพราะว่าน้ำขึ้นสูงนะทุกคน ต้องระวังให้ดีผมไม่รู้ว่าถ้าน้องแสงเดือนมาจะลงมาได้หรือเปล่านะ ก็ค่อนข้างจะอันตรายเลย ได้ยินเสียงน้ำกันไหมครับ แต่ผมบอกน้องนะว่าอันตรายนะน้ำอาจจะสูงเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมากๆนะพี่นะ ผมมาที่นี่นะทุกคนนะ ฟังเสียงน้ำก็รู้ว่า แรงแค่ไหนนะ โหนี่ น้ำทั้งแรงทั้งขุ่นทุกคนเจอไหม ผมต้องเดินไปข้างล่างนะทุกคน ลงไปข้างล่างนู้นอีกตรงไปเรื่อยเลยทุกคนเจอปะ ตอนเนี้ยน้ำขึ้นสูงแบบนี้จะอันตรายแค่ไหนผมไม่รู้นะ ไม่รู้ทางที่ผมเดินตามน้ำไปสามารถเดินได้อยู่หรือเปล่า โอ้พี่พี่น้ำ ยังพอมีที่เหยียบอยู่นะทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าข้างล่างจะเป็นยังไงนะ ที่ดูน้ำเสียงดังมากทุกคน โอ้ แต่คิดว่าเมื่อคืนน่าจะแรงกว่านี้นะช่วงที่ฝนตกใหม่ๆ เมื่อคืนน่าจะแรงเลยทุกคน อุ้ยลงมาตรงนี้รู้สึกเย็นมากๆเลยทุกคน อ่ะ โอ้ ที่สำคัญผมขับนะในการเข้าป่านี้ผมเอาไปปลุกเสกมานะทุกคนนะแก้วคนเหล็กทุกคน ที่ พี เอฟ ซี หลายคนสนใจนะ แก้วคนเหล็กที่ได้มาจากน้องเบส บอกเลยว่าผม รู้สึกปลอดภัยมากนะ เวลาเข้าป่าเนี้ย ไปปลุกเสกกับพ่อปู่มานะถ้าเป็นแก้วคนเหล็กปกติก็คงไม่มีอะไรนะ ผมนำไปปลุกเสกแล้วก็ให้เป็นจุดที่คุ้มครองยึดเหนี่ยวจิตใจผมนะ คุ้มครองผมให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะจากสิ่งชั่วร้ายในป่า นะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผม คุ้มค่าการที่เดินป่าเดินเขาเข้าไปหาพ่อปู่ ในป่านะแต่ผมไม่เคยบอกพิกัดว่าอยู่ไหนไม่มีใครรู้ว่าท่านอยู่ไหนนะผมรู้นะ นี่นะ ผมเดินทางไปต่อแล้วทุกคนนะมดกัดผมหรือเปล่า เดินเท้าไปต่อทุกคนข้างล่างนู่นพี่อีกพักหนึ่งกว่าถึง ธรรมชาติดีมากทุกคนดูดิ โอ้โหน้ำตกไฟผ่าน มากทุกคน อากาศดีมากๆนะ ฝนไม่น่าตกนะวันนี้แดดยังเปรี้ยงอยู่ทุกคน เมื่อคืนฝนตกหนักมากๆนานมากด้วยนะทุกคนนะไปทุกคนเดินทางกันต่อ จะมีร่องรอยของน้ำเมื่อคืนที่ไหลลงมา ตอนฝนตกหนักทุกคน พวกรู้เลยว่าน้ำขึ้นสูงกว่าระดับของพวกใบบอนอีกนะทุกคนนะเจ้าวะ ตอนนี้ผมต้องหาทางข้ามไปให้ได้ก่อน จะข้ามไปยังไงก่อนนะต้องหาทางเดินให้มั่นคงที่สุดนะ งั้นผมอาจจะลื่นตกน้ำได้บาดเจ็บได้นะนี่เมื่อคืนน้ำขึ้นถึงนี้เลยจะว่าทุกคน เดินยากกว่าเรื่องนะทุกคนยิ่งกว่าผมจะเดินทางไปถึงนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นไงบ้างนะข้างหน้า ถามว่าเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงทุกคนแต่ว่าผมตั้งใจมาหาท่านวันนี้แล้วผมจะ ลดละความพยายามไม่ได้ทุกคนมาต้องมาให้สุด ว้าว ไม่รู้น้องสัญญาณมาถึงไหนนะทุกคนนะ น้องบอกกำลังลงมา ไปทุกคนไปกันต่อ เย็นมากมีใต้ร่มไม้ทุกคน มีใต้ร่มไม้เย็นมากๆ ถ้าไงก็ฝาก พี เอฟ ซี เป็นกำลังใจทีนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์ทีทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงจุดนี้นะ จุดที่เป็นต้นไม้ที่แม่ตะเคียนอยู่ใช่ไหม ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าน้องแสงเดือนจะมายังไงได้หรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้ไม่มีสัญญาณนะ ติดต่อผมไม่ได้ถ้ามาถึงถ้าผมเข้ามาถึงนี้แล้ว ไม่สามารถติดต่อกันได้แล้วเพราะว่าสัญญาณไม่มีแล้วทุกคนนะตัดสัญญาณแล้ว แต่มันลำบากทุกคนจะไม่ต้องแบบ หาวิธีเดินให้ง่ายที่สุดอะ แล้วก็เสียวลื่นมากๆนะ ต้องทรงตัวให้ดีมากๆนะหินมันลื่นนะ อึ๊บ โอ้ โอ้ ต้นใหญ่มากๆ ตรงนี้ทุกคนนะที่ เจอนางตะเคียน นั่งอยู่คนเดียว อ่า อุ้ย น้ำขุ่นมากพี่ ซึ่งตอนนี้ผมมาถึงจุดที่ ต้นตะเคียนต้นนี้แล้วนะทุกคนนะใช่ไหมอายุราวๆผมว่าน่าเกินร้อยปีแล้วแหละ อายุเกินร้อยปีแน่เลยทุกคน โอเคเดี๋ยวผม มา เอาของที่ได้มามาวางท่านก่อนดีกว่า ผมก็จะขอวางบริเวณ ท่อนไม้บนนี้นะทุกคนนะให้ท่านได้รู้ว่าผมมาหาท่านนั้นทุกคนนะ มา ผมเสียวโทรศัพท์ตกมากนะตกไปก็จมน้ำมากแน่แน่ๆทุกคน พูดไปเสียงสั่นไปแล้วไม่รู้ว่าจะเจอท่านที่นี่หรือเปล่านะ ไม่รู้ท่านรับรู้ยังว่าผมมานะ ผมกะต้องเหยียบแถวข้างนอกก็ไม่กล้าเหยียบบนต้นตะเคียนท่านนะเพราะว่ามันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกคน ทุกคน ดูกันชัดๆอีกครั้งนะเมื่อกี้มันไม่ค่อยชัดนะแสงมันย้อน เป็นสร้อยเงินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็กำไรเงินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ นี่ ชัดไหมครับ แล้วก็เป็นนี่สร้อย คอ เงินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะ เดี๋ยวขอนำไปให้วางตรงท่อนไม้ท่านก่อนนะทุกคนนะไปถวายท่านนะ พี่ ผมจะบอกว่าตรงนี้เป็นคนละต้นกับที่ท่านอยู่นะ เป็นคนละต้นกันนะไม่ให้ไม่ให้ไม่ไม่ให้ผมได้เหยียบต้นไม้ที่ท่านอยู่นะครับ พี่เจอไหมครับผมไปวาง ผมไม่รู้ว่าท่านรับรู้หรือยังแต่ผมมั่นใจว่าท่านต้องรู้แน่ว่าผมเอามาให้ แล้วก็ที่สำคัญ ผมตั้งใจมาด้วยใจจริงแล้วก็มาที่ศรัทธาล้วนๆนะ ไม่มีคำว่าผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะ ผมวางตรงนั้นเจอไหมครับ มาตามที่ท่าน บอกมาแล้วก็ท่านเคยให้เลขอะไรไว้ทุกคนก็จำเอาเองแล้วกันนะคลิปคลิปแรกที่ผมมาเจอท่านที่นี่ ท่านให้เลขไว้ท่านทุกคนก็ไปจำเอาเองนะทุกคนนั้นเลขอะไร ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ผมโฟกัสแค่อยากให้ท่านได้ไปเกิดหรือ ได้ผลบุญมากๆแค่นั้นเองนะ ไม่รู้ว่าน้องแสงเดือนมาถึงไหนทุกคนนะ ผมรอน้องแสงเดือนอยู่ไม่รู้จะมาถึงไหนทุกคน ทุกคนครับ ผมมาเริ่มดูรอบๆมาว่าตรงนี้มีอะไรแบบ ผิดปกติหรือมีใครเดินผ่านไหมนะ ไม่มีร่องรอยอะไรนะทุกคนนะ เดี๋ยวน้ำพัดเมื่อคืน เอ้าทุกคน
พี่พี่แจกเจอแล้วสวัสดี
น้องแสงเดือนมาแล้วทุกคนนะ
ค่ะเจอแล้ว
สวัสดีครับน้องแสงเดือนสวัสดีครับ
อยู่นี่นี่เองค่ะพี่นาง
อ๋อ
กินอะไรมาหรือยัง
ยังยังยังเลย
นะกินด้วยกันก่อน
ไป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 ขึ้นไปกินด้วยกันทุกคน ทุกคนครับน้องแสงเดือนมาถึงแล้วทุกคนนะ นี่ เดินเดินทางยากไหมลำบากไหม
ลำบากอยู่เพราะว่าน้ำขึ้นสูงมาก
เออน้ำขึ้นสูงแล้วก็แรงด้วยตอนนี้ต้องระวังให้ดี
ก็คือมาก่อนหน้านี้น้ำยังไม่ขึ้นสูงขนาดนี้เลยนะ
นี่ทุกคน น้องแสงเดือนมาเช้านิดนึงเมื่อกี้พี่รอไม่ไหวก็เลยเอากำไลกับ สร้อยไปถวายก่อนเจอไหมนะเจอยัง
ใช่ไหมเนี่ย ยัง
นู่นไง
ฮะ
นู่นไง
โอ้ นี่ที่พี่แสนมาวางไว้ใช่ไหม
ที่แม่ตะเคียนบอกว่าเออแม่ตะเคียนบอกว่าอยากได้พวกสร้อยกำไลไม่อยากได้พวกเสื้อผ้าพี่เลย้เอาพวกเนี่ยสร้อยกำไลมาให้แทนแล้วก็เอาเงินที่พี่ซี
โอ โอเค
ที่อะไรนะที่ยาย่าเอ่อที่โอที่บริจาคมาให้อ่ะ
โอ้โอ้ดีดีจัง
พี่ก็เลย เอามาให้
กินด้วยกันกินด้วยกันอ่ะ
แม่ตะเคียนแทน
โอเค
เหนื่อยไหม
ไม่อยู่แต่ว่าต้องเดินแบบระมัดระวังมากเลยนะ
ใช่เพราะว่าหินมันลื่นแล้วอีกอย่าง น้ำมันแรงถ้าตกไปอาจจะโดนน้ำพัดได้ไง โดนน้องแสงเดือนมาถึงแล้วทุกคนนะแสงเดือนตะลุยป่าครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจน้องทีนะครับผมกดไลค์กดแชร์น้องทีนะทุกคนนะ
เอาของกินมาเผื่อแล้วเนี่ย
ใช่เหรอโอ้ยขอบคุณมากเลย
ใช่
ผมมาตัวเปล่าไม่เอามานอกจากสร้อยกับกำไลให้กับแม่นางตะเคียนนะ
กินด้วยกันกินด้วยกัน
พี่ขอตั้งมุมกล้องสักหน่อยหนึ่ง ทุกคนครับดีใจที่น้องมาถึงแล้วยังปลอดภัยนะ ผมเองก็ต้องรีบเข้ามาเพราะกลัวว่าจะมืดจะค่ำก่อนก็เลยรอน้องไม่ทัน
เราก็โทรหาพี่แบดแล้วแต่พี่แบดอะ มาก่อนนะคะ
ใช่
ก็คือเรามาช้าไปนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไร
พี่แฝดเขาออกจากบ้านแล้วแต่เพิ่งมาถึง
ก็ไม่มีการแจ้งกันล่วงหน้าก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ทุกคน ไม่เป็นไรนะ
มากินด้วยกันค่ะพี่พี่
ไม่รู้ว่าแม่เขียนรู้ยังว่าพี่เอามาให้อ่ะพี่ก็ยกมือไหว้ไปละเมื่อกี้ โอ้น่ากินมากเลยต้องส่งไปนะ
วันนี้เรามาแบบกระทันหันนะคะพี่ๆก็เลยไม่ได้เอาน้ำพริกมาฝากพี่แฝดนะ
แล้วล่ะแต่ได้กินเยอะเหมือนกันนะ อืม อืม น้ำขึ้นมาการเห็นเลย
อืม
น้ำอยู่ข้างล่างข้างบนแล้วลงมาการเห็น
น้ำขึ้นสูงมาก
อืมโอ้ น้ำแรงนะ ถ้าเกิดไม่น้ำฝนตกหนักนะเดี๋ยววันฝนตกหนักอยู่นะเมื่อคืนนอนสบายมากเลย เนี่ยพวกนี้เหรอ ผมก็
<laughs> ชอบกินอันนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ข้าวตัง
ข้าวตังข้าวตังนี่ชอบกินข้าวตังมาก
พี่ครับใครที่ยังไม่ได้ชิมน้ำพริกน้ำพริกปลานีของเราสองคนหรือใครไม่เคยออเดอร์นะ ลองสั่งไปกินก่อนได้กระปุกละร้อยหรือกระปุกละร้อยห้าสิบก็ได้ ถ้าติดใจเขาสั่งเป็นกระปุกใหญ่ได้ทุกคนเพราะว่าอร่อยแล้วก็หอมเนื้อพันดินย่างมาก confirm จากพี่ เอฟ ซี ที่ซื้อไปแล้วนะทุกคนนะอร่อยมากๆเลยทุกคน เราไม่ใส่สารกันบูดครับผมอาหารจะสดแล้วก็ หอมอร่อยกลิ่นจะไม่เปลี่ยนรสชาติจะไม่เปลี่ยนนะเพราะไม่ได้ใส่สารกันบูด ถ้าถึงมือพี่แล้ว กินคนเดียวไม่หมดกินสองคนไม่หมดสามารถแช่ตู้เย็นไปได้นะแช่ตู้เย็นไปได้หนึ่งถึงสองอาทิตย์ครับผม เราจะส่งแบบด่วนนะสองวันถึงมือครับผม
ข้าวตังอร่อยมากค่ะพี่ แม่ชอบกินไหม อร่อย
ยอด กรอบนะ อืม หิว
อืม
หวานเนาะ
เนื้อแบบเนื้อด้วยนะ
อืมได้
อร่อยมาก อืมจะบอกว่าขนมเลเอาไปกินกับน้ำพริกของเราอร่อยเนาะเอาไปจิ้มอย่างเงี้ย
ใช่ กากหมูยิ่งอร่อยเลย
อืม
กากหมูก็อร่อย
ฟินมาก
อืมอร่อยมากเลยพี่ รสชาติขนมนี่ไม่ได้ไม่ได้เผ็ดเลยนะแต่หวานอุ้ย
อร่อยมากนะ
เนี่ยคนผมก็ทำการ ถวายแม่นางตะเคียนเรียบร้อยนะก็ไหนตั้งใจไว้ ก็คิดว่า แม่นางตะเคียนน่าจะทราบแล้วก็รู้นะว่าผมมาถวายแล้ว ส่วนโชคลาภผมไม่ได้ขอมากมาย ผมให้พี่ เอฟ ซี ได้กันเลยกันนะทุกคนใครได้โชคลาภไปครั้งก่อนที่แม่ตะเคียนให้ไว้ จำกันไว้ให้ดีนะ แล้วไปเล่นกันด้วยนะคนนะ
เป็นเลขอะไรนะที่แม่ตะเคียน
อาจอาจจะไม่ออกครั้งนี้ครั้งหน้าอาจจะออกอะไรเนาะ ไม่รู้ว่าหนึ่งสองศูนย์หรือเปล่า
หนึ่งสองศูนย์
อืมใช่ปะ
ที่แม่ตะเคียนให้ไว้ใช่ไหมหนึ่งสองศูนย์
น่าใช่ อืม
นี่แล้วก็พี่ๆวันนี้เรามาเจอพี่แขกเอา เอาสร้อยเงินกับ
เป็นกำไรเงินกับสร้อยเงินเป็นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ก็ใช้กับเป็นกำไรเงินมาให้เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ
นี่ก็
ก็คือเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยเอามาไว้ที่นี่เอามาถวายท่านนะคะ ท่านบอกว่าท่านไม่อยากได้พวกเสื้อชุดอะไรนะ
เสื้อผ้าอืม
เพราะท่านไม่อยากให้ใครรู้ว่ามีที่นี่มีท่านอยู่ที่นี่
อืม
นะคะ
พอถ้าเอามาให้ปุ๊บจะมีจุดที่แบบเป็นจุดที่แบบต้องแขวนต้องอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าไม่อยากได้ก็เลยเอาแบบกำไรกับสร้อยแทน
ที่สนใจเนาะ ใช่ พี่แฝดก็เลยเอาสร้อยกับกำไร
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนทุกคนถือว่าวันนี้สำเร็จแต่ว่าผมไม่เจอท่านนะก็ไม่เป็นไรถือว่าท่านเนี่ยไม่ซื้อออกมาหรือว่าเป็นวันสำคัญถึงจะออกมาหรือเปล่าก็ฝากพี่ซีนะครับผมกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนทีนะครับผม รอใครที่สั่งน้ำพริกไปรอรับไปเลยหรือว่าใครที่ยังไม่เคยสั่งนะครับสามารถโทรติดต่อหรือว่า add บ้านเขียวมาได้นะ
ใช่
add บ้านเขียวมาได้เรามีทิ้งไว้แล้วในโพสต์ไปดูกันได้นะครับผมนะทุกคนนะหรือว่าโทรมาก็ได้ไวกว่า
ใช่
โอเคขอปิดคลิปแล้วครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ แสงเดือนก็ขอ